เจอแซะขายเสียงหรือขายอะไร งานนี้กระแตร้องโชว์ซะเลย หลังนักร้องสาวลูกทุ่งกระแตอาร์สยาม ปล่อยซิงเกิลดูดพิษออกมา ก็ร้อนแรงจนฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ เพราะด้วยท่าเต้นที่ยั่วยวนและฉากที่เร่าร้อนกับพระเอก MV จนมีประเด็นดราม่าตามมาจากชาวเน็ตสายติหลายอย่างว่า MV ดังกล่าวโชว์ฉากยั่วเพศกันงามแทบจะแก้ผ้าขายเสียงหรือขายอะไรกันแน่เป็นต้น ล่าสุดสาวกระแตได้โพสต์คลิปวิดีโอโชว์พลังเสียงพร้อมแคปชั่นว่าขายเสียงอยู่นะแฮชแท็กหลายคนดู MV จนลืมฟังเสียงเขาไปเยยเอาจริงๆเพลงนี้มันร้องยากมากๆอยู่นะ ตอนเข้าห้องอัดไม่ต้องดมยาดมอ่ะฮ่าฮ่าเสียงสูง ใช้ลมเยอะใช้เทคนิคเยอะใช้อารมณ์เยอะใช้พลังเยอะมาก ไปชมคลิปกันจ้า หากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ
ก็อยากดูดพิษให้เธอที แต่เสร็จแล้วเธอเองก็หาย ฉันไร ตัวตนนี้ฉันเป็นคนไม่ใช่ของตายแต่ผิวบางๆมันมีหัวใจ ยังรักเธออยู่สักแค่ไหน ก็ไม่อยากเสียใจ อีกคน เธอรักฉันอยู่หน่อยหนึ่งไหม ทำไมไม่สงสารกัน สัก คน